สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่คลิปพิเศษของ G-Folk Sport Club ของพวกเรานะ หลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้ พวกเราก็ได้ทำกิจกรรมการกระชับมิตรอุ่นเครื่องทั้งสองรุ่นไปเรียบร้อยแล้วนะ ใครที่ได้ติดตามชมคลิปก่อนหน้านี้ก็คงจะได้ดูฟอร์มของทั้ง หกทีมเป็น
วี พี
วี พี
วี พี กับ Open ทั่วไป
ครับ รุ่นละสามทีมใช่ไหมพี่เล็ก
รุ่นละสามทีมครับ
วันนี้เป็นไงบ้างครับสนุกไหมครับ
ก็สนุกดีทุกคนให้ความร่วมมือและอัธยาศัยในการเล่นดีมากครับ ไม่มีความรุนแรงและไม่ใช้อารมณ์ในการเล่น
จริงจังมากเลยนะเนี่ย
ครับ
เราเตรียมตัวมาดีนะ <laughs> อ้าว อันนี้เราเป็นคลิปพิเศษอย่างที่สัญญากับท่านผู้ชมไว้ว่า หลายๆคนยังไม่รู้เลยว่าเราจัดกิจกรรมอะไร
อือฮึ
รูปแบบแบบไหน
ครับ
แล้วกฎกติกาเป็นอย่างไร
ครับ
เห็นอัปเดตในเรื่องของมีเทียบเชิญ มีถ้วยรางวัล มีการจัดกลุ่ม แต่รายละเอียดยังไม่ทราบ วันนี้ก็เลยทำคลิปพิเศษขึ้นมานะครับ เพื่อมาอธิบายให้กับสมาชิกแล้วก็ท่านผู้ชมที่คอยติดตามดู
YouTube ของ G-Folk
อ่า ได้เข้าใจเพื่อจะได้ติดตามได้สนุกขึ้น
ครับ
นะครับ อันดับแรกก่อนเลยนะครับ ชื่อกิจกรรมของเรานะ เป็นการแข่งขัน เราเรียกชื่อกิจกรรมนี้ว่า ประลองฟุต
ประลองฟุต
เจ้ายุทธจักร อ่า ฟุตนี่คือฟุตบอลนั่นเองนะฮะ เราก็จะมีการรวบรวมสมาชิกที่รักในการเล่นฟุตบอลมาแข่งกัน จัดเป็นกลุ่ม
ครับ
สี่ทีมแข่งกันวันเดียวจบเลยรู้ผลนะครับ มีกี่กลุ่มก็แล้วแต่นะฮะ เราก็สามารถจัดให้สมาชิกได้เตะด้วยกันได้
ครับ
วันเดียวจบเลย
ครับ
ระเบียบกติกาการแข่งขันนะฮะ ก็คร่าวๆนะผมจะอ่านให้เป็นบางข้อนะฮะ ที่แปลกแตกต่างไปจากที่อื่นนะฮะ กิจกรรมของเราไม่มีเงินรางวัลนะพี่เล็ก
ครับ
เพราะว่าเราไม่เน้นการแข่งขันเพื่อชิงเงินรางวัล เน้นการออกกำลังกายเพื่อสร้างความสามัคคีนะครับ
สุขภาพ
เพราะฉะนั้นเราจะมีเฉพาะถ้วยรางวัลแบบนี้ครับ ทุกๆทีมที่เข้ามาเล่นจะมีถ้วยรางวัลให้ครบทุกทีมนะครับ อันดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตามลำดับ อ่า เดี๋ยวจะอธิบายให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกับความสำคัญของถ้วยรางวัลแล้วก็
เทียบเชิญ
เทียบเชิญ อ่า ตอนนี้เรามาดูกติกาก่อน
ครับ
ผมอ่านให้เป็นบางข้อนะ เพราะว่ามีเยอะแยะมากมายรายละเอียด อย่างข้อแรกนะครับ ที่ผมบอกไปคือเราไม่มีเงินรางวัล มีเฉพาะถ้วยรางวัลเป็นสัญลักษณ์กิจกรรมนะ แล้วก็ในการแข่งเราจะจัดกลุ่มสี่ทีมแข่งกันภายในสองชั่วโมง
อือฮึ
แบบพบกันหมด
ครับ
ทีมหนึ่งจะได้แข่งสามแมตช์รู้ผลเลย ทีมไหนมีแต้มเก็บสะสมชนะคู่แข่งได้เยอะสุดก็ได้ครองแชมป์ในกลุ่มนั้นไป
ครับ
กิจกรรมเราจัดเดือนละหนึ่งครั้งนะฮะ อ่า แล้วก็ถ้วยรางวัลมีมอบให้กับทุกทีมที่เข้าร่วมกิจกรรม
อือฮึ
อ่า
คือ ทีมไหนมาก็คือได้ถ้วยรางวัลกลับ
แน่นอนแต่จะเป็นอันดับหนึ่ง สอง สาม สี่อยู่ที่ฝีมือ
ครับใหญ่เล็กต่างกันไป
ใช่ครับ
ครับ
อ่าเป็นสัญลักษณ์นะครับ เก็บไว้ มีผลด้วยนะเพราะว่าถ้วยรางวัลเนี้ย
อ่าฮะ
ถ้ามี ชนะเลิศเป็น ชนะที่หนึ่ง สี่กลุ่ม เราก็จะสามารถเอาที่หนึ่งของแต่ละกลุ่มมาจัดชิงถ้วยใบใหญ่ขึ้นอีก
อือฮึ
ใครได้ได้อันดับสองก็เอาอันดับสองของแต่ละกลุ่มมาจัดชิงถ้วยใบใบใหญ่ขึ้นอีก เพราะฉะนั้นกิจกรรมของเรานะจะไม่มีการคัดทีมออก
ครับ
ยิ่งเล่นยิ่งเพิ่มยิ่งแข่งยิ่งเพิ่ม
ครับ
และก็ ฝีไม้ลายมือของแต่ละกลุ่มสี่ทีมจะเริ่มสูสีกัน
ครับ
เพราะมีการคัดลำดับในแต่ละกลุ่มไปเรียบร้อย
ครับ
และนี่คือความสนุกสนานของการประลองฟุตของพวกเรา
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้น อย่าลืมคอยติดตามดูกันต่อๆไปนะว่าจะมีทีมเพิ่มอีกไหม
ครับ
อ่า แล้วก็ในการแข่งนะเราแมตช์ละสิบห้านาทีเนี้ย สมาชิกสามารถเปลี่ยนตัว ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง
อ่าฮะ
ใครเหนื่อย
โดยไม่ต้องแจ้งกรรมการ
ต้องแจ้งด้วย
ต้องแจ้งด้วย
ทุกครั้ง
ครับ
ทุกครั้งที่จะลงสนามต้องแจ้งที่กรรมการ
อ่าฮะ
แต่ สามารถเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกได้ตลอด
ครับ
เหนื่อยก็พัก
ครับ
อยากเล่นก็ลง
ครับ
อ่าแล้วแต่หัวหน้าทีมจะบริหาร อันนี้ ให้สิทธิ์ในการบริหารการเข้าออกให้เป็นของหัวหน้าทีมเลย
ครับ
ครับผม แล้วก็ กิจกรรมของเรานะเพื่อต้องการเป็นตัวอย่างให้กับเยาวชนน้องๆเพราะเรามีการจัดหลายรุ่น
ครับ
ตอนนี้มีรุ่นสิบห้าด้วย
ครับ
แล้วเดี๋ยวอีกหน่อยโครงการอาจจะเป็นรุ่นสิบ สิบสอง สิบสี่ด้วย
ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆครับเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องให้ รุ่นใหญ่ วี ไอ พี เรา
นำทีมนำทาง
ใช่เป็นตัวอย่างที่ดีด้วยเพราะฉะนั้นจะมีการงดสูบบุหรี่และดื่มเครื่องแอลกอฮอล์
ครับ ในสนาม
ในตลอดระยะเวลาการเข้าร่วมกิจกรรมด้วย
ครับผม
หลังจากจบกิจกรรมแล้ว
จบ
แล้วแต่
แล้วแต่ตามอัธยาศัย
<laughs> ตามอัธยาศัยครับอันนี้เราไม่ว่ากันนะฮะอ่า แล้วก็ กิจกรรมของเรางดการเล่นการพนัน
อ่าฮะ
การวางเดิมพันทายผลฟุตบอลในแต่ละคู่
ครับ
งด เราไม่มีการ เล่นการพนันในเกมการแข่งขันนี้
ครับ
นะครับ แล้วก็ที่สำคัญ ป้องกันไว้จริงๆแล้วไม่น่าจะมีนะกับการทะเลาะวิวาทในการจัดกิจกรรมรูปแบบของเรา
อ่าฮะ
เป็นการจัดกิจกรรมที่ถ้าหากมีการทะเลาะวิวาทเราจะใช้สิทธิ์ในการงดกิจกรรมครั้งนั้นนะครับแล้วก็ เงินค่าร่วมกิจกรรมของสมาชิกทั้งสี่ทีมอดเลยนะอดคืนนะ เราไม่มีการคืนให้ แต่คิดว่ากรณีนี้คงไม่มี
อือฮึ
เพราะว่าเราใช้เวลาในการคัดเลือกสมาชิกเข้าร่วมกิจกรรม
ครับ
อ๋อมีซ้อมด้วยกันเป็นประจำ
ครับ
นะฮะ อ่าแล้วก็ ในรุ่น วี ไอ พี พิเศษนิดนึงนะครับทุกๆรุ่นเราจะกำหนดตามอายุ เอาบัตรประชาชนมาแสดงเลย รุ่นไหนก็แสดงตามนั้น
ครับ
รุ่น วี ไอ พี ยกเว้นตำแหน่งผู้รักษาประตูหนึ่งตำแหน่ง
ผู้รักษาประตู ให้เป็นพวก เอ่อ อายุน้อยได้
ได้
แค่ตำแหน่งเดียว
ครับ
สักหนึ่งขวบอะ
ฮะ
อายุน้อยสักหนึ่งขวบอย่างเงี้ย
อันนี้ทนไม่ไหวใช่ไหมที่จะเล่นมุกใช่ไหมเนี่ย <laughs> ลืมหน้าที่เลยใช่ไหมนี่ว่าทำอะไรอยู่
มันก็ต้องมีบ้าง
ไม่ได้มีการตัดต่อด้วยนะ
ไม่มีไม่มี
ไม่
เราไม่ตัดออกด้วย
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอให้ดูหน้าตากล้องหน่อย
หมุนกล้องเดี๋ยว
อ่านี่นี่หมุนกล้องหมุนกล้อง หลุดแล้วไงหลุดแล้วไงอ่านี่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 คือตากล้องของเรานะครับน้องฟลุกนะฮะ
ตากล้องตากล้อง
ทนไม่ได้จริงๆนะฮะกับการเล่นมุกนี้
ทนไม่ได้มันคันปาก มันก็ต้องมีมั่ง
เราก็ไม่มีการตัดต่อด้วย
มีการตัดต่อเราไม่ตัดออกด้วย
คลิปเราสดนะครับ ถึงไหนละ
อายุอายุประตูอายุประตู
อายุ
อ่า
ผู้รักษาประตู
ครับ เราให้หนึ่งตำแหน่งที่สามารถเอาอายุน้อยกว่าเกณฑ์มาลงได้
ครับ
เพราะว่าตำแหน่งนี้หายาก
ใช่
นะ แล้วก็ต้องบอกสมาชิกทุกคนด้วยนะครับว่า เราจะมีการบันทึกคลิปวิดีโอทุกคู่ทุกแมตช์ เผยแพร่ลงใน YouTube
ครับ
เพราะฉะนั้น ต้องยอมรับถ้าเกิดมีภาพอะไรที่ ไม่สมควร เผยแพร่ออกไปก็ถือว่า ตามนั้น เพราะว่าเราตกลงกันแล้วว่าทุกแมตช์การแข่งขันของเราจะขอถ่ายคลิปวิดีโอ ลง YouTube นะ เดี๋ยวมีคนฟ้องร้อง
อือฮึ
เราต้องขออนุญาตก่อนข้อตกลง
ครับ
อ่าอันนี้ก็เป็นรายละเอียดในเรื่องของระเบียบการคร่าวๆนะจริงๆเล็กน้อยมีอีกเยอะแต่ให้ท่านผู้ชมได้ทราบตรงนี้ก่อนนะครับ ส่วนกิจกรรมการแข่งขันในเดือนนี้เป็นครั้งแรกเลย
อือฮึ
เป็นเดือนแรกนะครับ
วันที่ยี่สิบห้า
วันที่ยี่สิบห้า
มิถุนายน
ครับ แล้วก็มี จริงๆแล้วเราจัดสามวันครับมีวันที่ยี่สิบห้าแล้วก็วันพฤหัสที่ยี่สิบ เก้าแล้วก็วันที่หนึ่งอ่า อ่า กรกฎาคมเป็นรุ่นสิบห้าปีด้วย เดี๋ยวโปรแกรมก็ คงจะถึงมือกับ หัวหน้าทีมไปเรียบร้อยแล้วนะฮะอันนี้ก็ ส่วน รายละเอียดต่างๆที่อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ทราบก็ มีเท่านี้ก่อน
ครับ
เพราะว่า
ข้างต้น
ใช่ครับหลายคนงงเหลือเกิน นะคนจัดก็เริ่มงงเหมือนกันครับตอนนี้ <laughs> อาศัยการ ปรับ นะฮะ
การทำงานไปเรื่อยๆ
การทำงานไปเรื่อยๆตามปัญหาที่เข้ามามีปัญหาตรงไหนเราก็ปรับให้เข้ากับ
ก็ไปแก้ไขนะปัญหา อันนั้น
ครับผม ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณสมาชิกทุกๆคนมากนะตอนนี้เริ่มให้ความร่วมมือแล้วก็เริ่มเข้าใจ
ครับ ในการจัดการแข่งขัน
ครับผม มากขึ้นนะ ก็อันนี้ที่ผมได้มอบให้กับหัวหน้าทีมแต่ละทีมไปแล้วเขาเรียกว่าเทียบเชิญนะฮะ ทีมที่เราได้คัดเลือกให้เข้าร่วมกิจกรรม
ก็จะได้รับเทียบเชิญ
ใช่ เป็นหลักประกันว่าทีมนี้ได้เข้าร่วมกิจกรรมกับเราแน่นอน
ครับ
อ่ามีเรามีจำนวนจำกัดด้วย
นะฮะ ผู้ผู้ที่จะมาเล่นก็ต้องถือเทียบเชิญมา
ใช่ครับ
ถูกไหมครับ
แสดง
แสดง
อ่า
ว่าไม่มีการ เอาคนอื่นมั่วเข้ามา
อ่าถูกต้อง อันนี้ก็ เป็น สีทองนี่จะเป็นรุ่น วี ไอ พี นะฮะ อันนี้ก็มีเทียบเชิญรุ่น วี ไอ พี เหมือนกันนะ
รุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ สำหรับสีเงินนี้จะเป็นรุ่นประชาชนทั่วไป
รุ่นกลาง
ครับและเดี๋ยวเราจะต้องทำสองชุดเพราะว่า ครั้งนี้เรามีแปดทีมในรุ่นไม่จำกัดอายุ
อือฮึ
แบ่งเป็นสองกลุ่ม
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเราจะมีถ้วยทั้งหมดแปดใบ
ครับ
สองกลุ่ม อลังการงานสร้างมากครับตอนนี้ อ่า
เอฟเฟกต์ตะการตา
ถ้วยรุ่นสิบห้าปีเรายังไม่ได้ทำ
อ๋อ
เดี๋ยวจะทำตามมาครับผม ตอนนี้ปรับหน้างานไปก่อน
ครับ
ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆที่จะแจ้งให้ท่านผู้ชมแล้วก็สมาชิกที่ติดตามได้ทราบก่อน
ครับ
ต่อไปจะมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมอีก ก็อย่าลืมคอยติดตาม การอัปเดตของ G-Folk ไปอีกเรื่อยๆแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เล็กมากนะครับที่มานั่งเป็นเพื่อนครับขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณน้อง ปุ๊กที่เป็นตากล้องให้
ครับ ครับ
นะแล้วก็หลุดมุกมาหนึ่งมุกนะ
ส่วนสมาชิกท่านใดที่
ครับ
ต้องการจะมาร่วมกับ G-Folk ก็ขอเรียนเชิญ
อ่า
สมาชิกทุกท่าน
ครับ
แต่ละทีม ถ้าสนใจในกิจกรรม G-Folk ก็ ให้มาร่วม ทีมได้
เรารับไม่จำกัดจำนวน
รับไม่จำกัดจำนวนโปรแกรมวันที่ยี่สิบห้านี้อาจจะไม่ทัน ก็ถัดไปเดือนต่อไป ในการแข่งขันเดือนต่อไป ได้ครับผม
อ่าเราจัดให้ทุกเดือน
จัดให้ทุกเดือน
สนามเราพร้อมบริการเต็มที่
ครับผม
ครับผม
ทั้งทีมงานด้วยครับ
เยี่ยมยอดมากครับ วันนี้ ผมกับพี่เล็กแล้วก็น้องปุ๊กต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะฮะและอย่าลืมคอยติดตามการอัปเดตของเราครั้งต่อไปในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
อ๋อ